ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพรสินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทย ในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ดิฉันต้องขอใช้สิทธิพาดพิงในการตอบชี้แจงนะคะ ที่ต้องขออนุญาตแบบนี้เพราะว่า เนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงค่ะว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ นอกจากจะไม่มีชื่อดิฉันอยู่ในญัตตินะคะ แต่ว่าในบทอภิปรายของท่านสมาชิกพรรคฝ่ายค้านก็แทบจะไม่มีชื่อของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ในบทอภิปรายเลยค่ะ ท่านเริ่มต้นด้วยการขึงขังบอกว่าจะยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียว แต่ว่าตลอดการอภิปรายของท่านสมาชิกนะคะ ก็ได้กล่าวถึงดิฉันตลอดรายการนะคะ แล้วก็ม้วนตัวจบด้วยกระบวนท่าที่บอกว่าไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งถ้าเป็นกรรมการก็จะอึ้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวดิฉันเองก็เมื่อถูกพาดพิงก็พร้อมที่จะชี้แจงค่ะ ต้องเรียนท่านประธานนะคะ ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะคะว่าประเด็นเหมืองทองอัคราเนี่ยค่ะ ทางท่านสมาชิกฝ่ายค้านที่อภิปรายมาทั้งหมดทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะคะ แล้วก็เกิดก่อนที่ประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร ในขณะนี้ค่ะ คดีที่อยู่ในชั้นอนุญาโตตุลาการก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดยังไม่เป็นที่ยุตินะคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วค่ะ การจะดำเนินการอะไร ก็ย่อมต้องให้สิ้นกระแสความทั้งในเรื่องของข้อเท็จจริง ทั้งในเรื่องของข้อกฎหมายก่อนนะคะ รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพลเรือนค่ะ ไม่ได้มีอำนาจพิเศษใดๆในการที่จะมาใช้ดำเนินการ ทุกอย่างย่อมมีขั้นตอนมีกระบวนการของมันค่ะ สำหรับประเด็นการดิวตั้งรัฐบาลนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าต้องใช้จินตนาการมากขนาดไหนถึงได้ไปคิดว่ารัฐบาลนี้ผ่านการดิวแลกประเทศค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือรัฐบาลชุดนี้ตั้งขึ้นโดยใช้ระบบรัฐสภา ใช้ระบบเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร ท่านฝ่ายค้านก็ทราบดีค่ะว่าโดยในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาแทบจะไม่มีนะคะที่พรรคการเมืองที่เป็นพรรคอันดับสองค่ะยกมือสนับสนุนให้พรรคอันดับหนึ่งเป็นรัฐบาล แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเรารักษามารยาททางการเมืองค่ะ เรารักษาแนวปฏิบัติ ก็จึงให้พรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาล โดยที่ทุกคะแนนเสียง ของพรรคเพื่อไทยที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ยกมือสนับสนุนให้พรรคอันดับหนึ่งทั้งหมดไม่มีขาดแม้แต่เสียงเดียวค่ะ แต่เมื่อพรรคอันดับหนึ่งค่ะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ในวงเล็บนะคะโดยการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของพรรคเพื่อไทย ก็เป็นวาระของพรรคเพื่อไทย ในการที่จะดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลตามกลไกของรัฐสภาตามระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นการตั้งรัฐบาลโดยที่ไปแลกดิวเหมืองทองคาราเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆของรัฐบาลที่เป็นการส่งสัญญาณ ว่าจะมีการใช้อำนาจแทรกแซงหรือใช้เอื้อประโยชน์ให้กับประเด็นนี้ หลักฐานสนับสนุนที่ปรากฏชัดที่สุดนะคะที่เป็นสิ่งสนับสนุนว่ารัฐบาลไม่มีการดิวในประเด็นนี้ก็อยู่ในคำอภิปรายของท่านสมาชิกพรรคฝ่ายค้านที่ท่านหยิบยกขึ้นมาเองค่ะท่านบอกว่า ตั้งแต่มีการตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้หรือรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมารับผิดชอบการเจรจาเรื่องเหมืองทองคารา เมื่อยังไม่มีการตั้งกรรมการ ยังไม่ได้มีการเริ่มเจรจาภายใต้รัฐบาลนี้แล้วจะมีการไปดิว แลกประเทศแลกประโยชน์ได้อย่างไรคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกพรรคฝ่ายค้านนะคะว่าเวลาที่จะตั้งรัฐบาล ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยค่ะ พรรคท่านก็ต้องดิวพรรคท่านก็ต้องเจรจาเพื่อให้มีการตั้งรัฐบาลซึ่งเป็น เรื่องปกติในทางการเมืองนะคะเพียงแต่ว่าท่านไปดิวท่านไปเจรจาแล้วท่านตั้งรัฐบาลไม่ได้ท่านถึงได้เป็นฝ่ายค้านตอนนี้ไงค่ะ ดังนั้นดิฉันเรียนค่ะว่า ไม่มีดิวแลกประเทศค่ะ มีแต่ดิวเพื่อแก้ปัญหาประเทศขอบคุณค่ะ